มนุษยชาติได้ตีค่าอภิสิทธิ์และพระคุณพิเศษที่พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้แก่นักบุญโยเซฟน้อยเกินไป แม่ขอยืนยันกับเธอว่า ท่านเป็นผู้หนึ่งซึ่งพระตรีเอกภาพให้เกียรติมากที่สุด มนุษย์ได้รับพระคุณและพระหรรษทานมากมาย โดยผ่านคำวอนขอของท่าน บันไดนักบุญโยเซฟ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ที่โบโรเรโตในซานตาเฟ นิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา นี่คือภาพของโบสถ์ในเวลานั้น โบสถ์ได้ถูกสร้างอย่างสวยงาม แต่ปัญหาก็คือไม่มีทางขึ้นชั้นลอยสำหรับนักร้องในโบสถ์ เป็นเพราะความสูงและด้วยข้อจำกัดของพื้นที่ คุณแม่อธิการเรียกช่างไม้หลายคน แต่พวกเขากล่าวว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างบันไดที่สูงชันเช่นนี้ด้วยพื้นที่อันจำกัด บรรดาซิสเตอร์ไม่รู้จะทำอย่างไร ซิสเตอร์แห่งโบโลเรโตจึงได้ร่วมกันภาวนาขอท่านนักบุญโยเซฟ ซึ่งบรรดาคริสตชนต่างรู้ดีว่า นักบุญโยเซฟเมื่อครั้งท่านยังมีชีวิต ท่านเป็นช่างไม้ที่มีฝีมือมาก และพระศาสนจักรยังได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ของผู้ใช้แรงงานด้วย จึงเป็นเรื่องปกติที่จะวอนขอความช่วยเหลือจากท่านในเรื่องนี้ คณะซิสเตอร์ได้ร่วมกันสวดภาวนานพวารวอนขอท่านนักบุญโยเซฟ เพื่อขอความช่วยเหลือสำหรับปัญหานี้ วันที่เก้าซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการสวดนพวาร มีชายชราผู้หนึ่ง เดินทางมาพร้อมกับลาของเขา บรรทุกอุปกรณ์เครื่องมือช่างมาด้วย เขามาหยุดอยู่ที่ตรงประตูอาราม และบอกถึงความประสงค์ของเขา ที่อยากจะช่วยซิสเตอร์แก้ปัญหาเรื่องบันไดของโบสถ์ คุณแม่อธิการรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง และการก่อสร้างก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็วมาก ปกติจะใช้เวลาราว หกถึงแปด เดือน แต่ชายสูงวัยผู้นี้กลับใช้เวลาเพียงไม่นานด้วยไม้ทีกับค้อนและกับอุปกรณ์เพียงไม่กี่ชิ้น โดยการนำไม้แต่ละส่วนมาต่อขัดเข้าด้วยกัน พร้อมกับร้องขออ่างน้ำสำหรับแช่ไม้ ชายลึกลับหายตัวไปก่อนที่จะรับค่าจ้าง และแม้แต่ไม้ที่นำมาใช้ในการก่อสร้างก็ยังเป็นปริศนา เพราะในท้องถิ่นนั้นไม่มีไม้ชนิดดังกล่าวอยู่เลย และนี่คือบันไดที่ชายชราผู้นั้นได้สร้างไว้ บันไดนี้ราวกับเป็นของขวัญที่มอบให้แก่คณะซิสเตอร์ บันไดประกอบด้วยขั้นบันได สามสิบสาม ขั้น ม้วนตัวขึ้นไปเป็นเกลียว เป็นวงกลม สามร้อยหกสิบ องศา ไม่มีเสาค้ำยัน แต่ทอดยาวขึ้นไปจากพื้นจนถึงชั้นบนสุด อาจกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่ค้านกับกฎแรงโน้มถ่วงของโลก และใช้เพียงหมุดไม้ บันไดนี้ไม่มีการใช้ตะปูเลยนักสถาปนิกและนักก่อสร้างจากทั่วโลกต่างพากันมาตรวจสอบบันไดนี้และกล่าวว่า บันไดนี้เป็นบันไดที่งดงามและน่าประหลาดใจอย่างยิ่ง พวกเขาอธิบายไม่ได้ว่าบันไดนี้ถูกสร้างมาอย่างไร และทำอย่างไรมันจึงยังคงยืนอยู่ได้บางคนบอกว่าตอนสร้างบันไดนี้น่าจะล้มลงมาแล้วตั้งแต่การเริ่มใช้ครั้งแรก แต่บันไดนี้กลับถูกใช้งานเป็นประจำด้วยเวลาที่ยาวนานกว่าร้อยปี ผู้เชี่ยวชาญบางคนทำการตรวจสอบบันไดนี้อย่างละเอียด ไม้ถูกประกบภายในเข้าด้วยกันถึงเจ็ดแห่ง และเก้าแห่งสำหรับภายนอก โดยแต่ละชั้นมีรูปทรงที่สมบูรณ์แบบ มันถูกสร้างขึ้นได้อย่างไรในปี พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม โดยที่ใช้คนสร้างเพียงคนคนเดียว ด้วยเครื่องมือธรรมดา สิ่งนี้ยังไม่สามารถให้คำตอบได้จนถึงทุกวันนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านไม้กล่าวว่า ชายผู้นี้หาไม้เหล่านี้มาจากที่ไหน ไม้ที่ชายผู้นี้ใช้ไม่ใช่ไม้ที่มีในท้องถิ่นแถบนิวเม็กซิโก และไม่อาจหาหรือระบุให้ชัดเจนได้ว่าเป็นไม้จากไหนกันแน่ เรื่องนี้ก็ยังเป็นความลึกลับจนถึงทุกวันนี้ แต่สำหรับซิสเตอร์แน่ใจว่าบันไดนี้ได้รับจากคำภาวนาวอนขอท่านนักบุญโยเซฟนั่นเอง และบางคนคิดว่าช่างไม้คนนั้นก็คือท่านนักบุญโยเซฟ บันได สามสิบสาม ขั้น เตือนใจเราให้ระลึกถึงอายุ สามสิบสาม ปีของพระเยซูเจ้า พระบุตรของพระเจ้า ซึ่งท่านเป็นผู้ดูแลในฐานะบิดาบุญธรรม ด้วยความประทับใจในความงดงามของสถาปัตยกรรม การออกแบบ และการก่อสร้าง ซึ่งถูกผ่านการทดสอบด้วยกาลเวลา ให้ตระหนักว่า สิ่งนี้เป็นผลงานที่มาจากช่างไม้สูงวัยผู้หนึ่ง ด้วยเครื่องมือที่ธรรมดาสามัญ ราวกับเป็นปาฏิหาริย์นักบุญโยเซฟช่วยวิงวอนเทอญ